สวัสดีครับแม่พี่น้องวันนี้พ่อกับเบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน หนองขามกำนันแสงทองครับ หนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ ตลาดนี้เปิดทุกวันจันทร์กับวัน พฤหัสครับนี่ก็ตรงวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ เอาไปเบื้องข้างในครับมาจะเป็นอย่างไร มาคอนสวรรค์ได้เบื้องสองตลาดได้ครับพี่น้องเด้อสอนเศร้ากับเบื้อง อยู่บ้านพอสมใจครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับมาอีกจักหน้อยกับมาของพ่อกำนันแสงทองครับ นี่ครับมากำลังมาสายๆจักหน้อย เอา กำลังเข้ามาครับนายห้อยกำลังเข้ามากัน เพิ่งตลาดแรกบ่สะใจมาเบิ่งตลาดสองต่ออีกครับมาฮอดแล้วก็เอาไปให้ในพ่อครับ นี่กำลังเข้ามาครับสวยๆจังน้อยครับตลาดแห่งนี้ครับพ่อกำนันแสงทองสวยๆจังน้อย มาสายๆจังน้อย เอาป๋าได้ยัง
ได้ครับไปเรียนเยอะ
เอาเตี้ย เอาเบิ่งพ่อสมานก่อนอันดับแรกอยู่ทางตลาดทางสาเขาเนี่ย เอาพ่อสมานสวัสดีครับผม ครับมาจากตัว เต็มรถ
ห้าตัวครับ
ห้าตัว
แม่น
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก
ตัวผู้จากตัวนะ
ตัวผู้มีสี่ครับ
ตัวผู้สี่
มีตัวหนึ่งครับ
ตัวเมียตัวไหนหน้ามาดิเดีย
ครับ
โอ้ไทยเห็นแต่ไทยตัวผู้หมดเลย
เป็น
ผู้บ่าวหมดเลย
ครับ
ลายตัวไหนพ่อตัวผู้น่ะ
ตัวผู้ผมจะเอารายละ 7,500ครับ
ลาย 7,500 สี่ตัว
ครับ
ตัวเมียนี่เด้
แม่ 6,500ครับ
6,500
แม่นครับ
เอาบอกเบอร์เอาเบอร์ผมนะ
โอ้ได้ครับ
ยกรถกันเลยครับพี่น้องเด้อเนี่ย
ได้ครับ
7,500 6,500 เดี๋ยวไปไทยเบิ่งเลย
7,500มีสี่ตัวครับ
7,500สี่ตัวเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดทีนึง
ตัวผู้หมด
ตัวผู้เบิด
มีตัวเมียตัว
นี่ครับ 0972389252 0967573435เอาเบิ่งตัวผู้นี่6,000ไอ้ตัวแม่นี่6,500ก้อนงามๆเนี่ย
แม่นครับ
แดงๆเนี่ย นี่6,500เอา สีแดง อายุจักปีแล้ววุ้นเนี่ย6 เดือน 7 เดือนแน่มั้ง
ประมาณนี้แหละครับ
เนาะกูบ่าวน้อยนี่รายละ7,500ครับเหมารถเลย
เหมารถเลย
โอ้มีแต่ไทยดีๆทั้งนั้นนะครับสูง120ได้แล้วครับเนี่ยแล้วตัวสี่ตัว
สี่ตัว
ตัวนี้หนาดีเลย เอาเดี๋ยวดูเบื้องข้างหน้าครับเบื้องข้างท้ายแล้วก็เบื้องข้างหน้า นี่ครับข้างหน้านี่ตัวนึงครับ7,500ของพ่อหมาน อันนี้6,500ตัวเมียเห็นท้ายอย่างครับอันนี้3ตัว นี่ครับผู้บ่าวสดๆเลยครับเอาเขาข้อเขาเล่าไว้ครับเนี่ย3ตัวครับ4ตัวคุณตัวนี่ชุดนี้ครับ7,500ครับชุดนี้ครับ เอาตัวหาเราครับเด้อครับของพ่อหมาน โอ้ เนี่ยอบตได้งวงามมาตัวบักใหญ่เลยกว่า แม่สาว เอากำลังรอเขาคิวกันไปอยู่ครับเบิ่งบรรยากาศไปก่อน ให้จบเท่าไหร่นะให้จบ
24,000ครับ
24,000เดียว
ครับ
โอ้เอาบอกเบอร์ผมนะ
0879204275 ครับ
เป็นแม่สาวที่ให้จบ
ครับ
แม่สาว
ทับแล้วแม่สาวครับทับแล้ว
ทับแล้ว ได้จะเดือนแล้วทับอ่ะ
ได้กำหนดคลอดวันที่ 21 เมษา
โอ้มีใบพร้อมเนาะ
ครับครับ
ทับตัวซ้ำตัวเนี่ย เอาทับแล้วครับ 24,000 ครับ เอาเบิ้งสรถไป <laughs> สูงร้อยว่าไอ้150กว่าแล้วครับพี่น้อง เพิ่นท่านได้ลงรถครับ 24,000 ครับ เอ้าไม่ได้เปิดท้ายนะเนี่ย ไม่ได้ปิดท้ายพร้อม เอาสูง150กว่าแล้วครับเนี่ย55ได้แล้วครับ เอาของให้จบครับ 24,000 ทับแล้ว เอาพ่อซื้อเราตีเนี่ย เท่าไหร่ 7,500 มาดิ เอาเราซื้อแล้วครับ 7,500 ราคาซื้อขายกันครับบอกเบอร์ต่อบ่
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่
เอาบอกเบอร์นะครับ
081
081
067
067
8814
8814บัดนี้ซื้อ 7,500 ที่ขายเท่าไหร่ตัวเนี่ยกะว่า
กำไรจัก200-300ขายครับ
7,800 อ่อน
ครับ
8,000 มาจังน้อยเนี่ยเนาะเอาครับเอา
ครับผม
ลองซื้อไปแล้วครับ 7,500 ครับ ได้กำไรจาก300-400แล้วก็จะขายครับเราว่าโทรหาเราเอาเด้อครับเด้อเนี่ย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่เดีย ได้อย่างไรเนี่ยพอวันน่ะ
เอ้ยนี่ละแม่ลูกนี่ละ
โอ้แม่ลูกผู้บ่าวผู้สาวเนี่ย ลูกเป็นผู้บ่าวผู้สาวลูกอ่ะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวเพีย
อ้วนดีพวดมันดี
โอ้เพียลูก จากเดือนนึงแล้วมั้งนี่ลูกนี่ฮะ
อีกประมาณเดือนนี่ละ
โอ้ลูกอย่างคือบ่โอ้ยอดีแท้นี่ไหม ลูกป่ามันแดง นางนา วะยั่วยาวดีพร้อมผู้ละเป็นตาฮักเป็นตาสร้างลูกแรกว่าพ่อ
ครับลูกแรก
เท่าไหร่เปิดแล้วเท่าไหร่เอา
เปิดไว้ 15,000ครับ
15,000เอา
ต่อได้คือเก่านั่นล่ะ
ลูกแรกตัวใดคือเก่าลูกตัวแม่ติเหรอ
ครับคุณแม่ครับ
โอ้ลูกตัวแม่ตัวเนี่ยเป็นตาสร้างแค่นี้ เอา
นมดี
กินนมดีน้ำนมเพิ่นดีเนาะ
ครับ
ลูกแรกแม่ก็สดดีอยู่เนี่ยแม่ออกไทยให้กลางจังหน่อย
ครับ
ตามได้บอกว่า
ลามได้จุงเป็นหูหู
บ่ดื้อหรอกว่าดิ
ครับบ่
เอาพอวันบอกเบอร์ผมเนี่ยเอา
เบอร์ 098
098
657
657
1492 ครับ
1492พ่อวันครับเอาขอบคุณครับผมแจ้งคอ 15,000ครับเนี่ยเอางามๆเลยเนี่ยไทยโดนๆพูดล่ะ
ต่อได้
เอาพ่อพงสวัสดีครับผม
ครับ
ไปตัวมั้งเนี่ยพ่อมาถึงมันเหลี่ยมตา
สามตัว
สามตัวสาวหมดเลยสิพ่อสาวตัวนึงพ่อบ่าวตัวนึง
นมตัวนึงสาวสอง
ผู้บ่าวตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยผู้บ่าวเนี่ย
13,000
13,000อ้าว ทีดีตัวเนี่ยก็ได้
นี่หมื่นเดียว
โอ้ตัวเด็กตัวจ้อยหมดเลยเนี่ย
จ้อย6,000
6,000ทวน อันนี้10,000ทวน นี่ผู้สาวคือกัน อันนี้ตัวนี้ตัวผู้นี่ 13,000 เอาพ่อพงบอกเบอร์ผมเนี่ยพ่อพง
085 492
085 492
7842
7842ตัวนั้น 6,000 ทวนๆดีนะตัวเห็นแต่หัวยาวๆนะ
ผมมีหมื่น
บ่มีหมื่น เอาโทรหาแล้วครับเด้อนี่ 13,000 6,500แล้วก็ 11,000 เอามักตัวใดครับมักน้อยใดแบบใดโทรหาเราเลย
เรื่อง
ติดสายงอเลี้ยงครับใส่คอกใส่ล่อไว้ กินหญ้าใหญ่ไปซื้อมือครับ ว่าจะกินหญ้าใหญ่ซื้อมือบ่มีเหลือกำไรไปหน้าครับเนี่ยแบบเนี้ย เอาเนี่ย สวยๆงามๆของเราครับสดๆเลยครับเมื่อนี้เราได้มา เอาพ่อพงมันๆครับผม เอาเบิ่งบรรยากาศครับเมื่อนี้ก็ตลาดคึกคักดีครับตลาดพ่อกำนันแสงทองคนหลายอยู่เนี่ยครับมาแล้ว อันนี้ของบุไดวุ้เนี่ย พ่อนะสวัสดีครับผมโอ้วันนี้คนหลายนะพ่อเนาะ <laughs> คึกคักดี โอ้ในห้อยรูปรอ ได้ยังอ่ะ เจ้โอ้ในห้อยหนุ่มรูปรอ อันนี้ของบุไดเนาะนี่พี่บิน โอ้ของห้อยนั่นไปเลยท่าไปแล้ว ของปลาดุนได้ยังไหมปลาดุน
ได้รถเป่ามาครับน่ะ
เอาขายไปเดียวได้เดียว
ขายเบิดก้อนหมูผมว่าขายขึ้นมาได้ขายลุงลูกเอ้ยหรอก
หลวงปู่คุณบอกอันนี้ของผู้ใดเนี่ย
ของผมครับ
ของให้มาดเอาลังต่อกันเยอะต่อกันเอา โอ้อันนี้แม่ลูกด้วยเนี่ย แม่ลูก
แมนแมนแมนครับแมน
แม่ลูกแม่ลูก เอาเบิ้งวางงามงามตัวนี้ครับหัวโล้นของให้นี้ครับ ห้องไว้ 13,500ครับ สายสวยสายสวยหัวล้น โอ้ยหนังยานดีตัวนี้เนาะ เอาของให้นี้ครับห้องไว้ 13,500ครับตัวเนี้ย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครัวของพ่อกำนันแสงทองครับเราตำส้มบกอสู้จีนี้แล้วครับพี่เนี่ย
แล้วนั่นน่ะกิน
โอ้วันนี้ได้ยังกินเนาะแม่ครัว
โอ้นะค่ะข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่กับส้มตำโอ้พูดละ
ผัดหมูด้วย
เด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟยังเด็กเสิร์ฟอ่ะ
เสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟพุ่นเบิดแล้ว
โอ้เบิ่งเด็กเสิร์ฟเบิ่งเด็กเสิร์ฟก็รู้แล้วครับว่าแซ่บว่าแซ่บเนี่ย
แซ่บ
เออเอาอันนี้มีฮอดอันนี้ติเนี่ยหัวอาหารติเนี่ยครับ
แม่มันจัด
ครับ
จานนี่หรือเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
พิเศษ
โอ้พิเศษจานใหญ่ๆติเนี่ยอันนี้ของผู้ใดเนี่ย
นี่แหละ
โอ้ของเนี่ยของ
ห้อยปืน
เออเอาของให้เปลือกดิเอา โอ้หุ่มลงโค้งอีหยังกันเนี่ย โอ้วันหมานวันหมาน
หมาน
พยาบาลต้องกินยังไง
แบบมันครับ
โอ้มัน อันนี้หวานมันด้วยเนี่ยโอ้วันหมานครับวันโซกวันหมานครับหงนุ่มโค้ง ขายดีกงวะครับขายดีกงวะ6 ตัว 100เอาครับมีหอดหัวอาหารนะพี่น้องเด้อเนี่ยอยู่ตลาดนัดบ้าน พ่อกำนันแสงทองครับ25 กิโล ครับเนี่ยเอา อาหารโคขุน ภูเทพฟาร์มครับ อยากได้ก็โทรหาเราครับเบอร์โทรศัพท์เราเนี่ยครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรล่ะ เนี่ยครับเบอร์โทรศัพท์เพิ่น 089 628อย่าง เอาครับเนี่ย 089 828 3856เนี่ยครับเบอร์โทรศัพท์
เอาอีกว่า เอาไว้ไหนถอยไป